สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดเผยความลับอย่างหนึ่งนะครับที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับการใช้กล้อง Sony นะครับในการเป็นเว็บแคมหรือว่าการบันทึกภาพออก สู่ Recorder ภายนอกนะครับไม่ว่าจะ Record ภาพผ่าน คอมพิวเตอร์หรือว่าเราจะนำกล้อง Sony ของเรานะครับไปใช้ในงานของลักษณะการทำไลฟ์ Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งกล้อง Sony เนี่ยเป็นกล้องที่มีความสามารถในการบันทึกภาพแบบ 4K ที่มีความคมชัดสูงมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้กันคือเราสามารถที่จะบันทึกภาพที่มีความคมชัดในระดับ 4K ได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องบันทึกภาพแบบ 4K จริงๆนะครับอย่างภาพที่เพื่อนๆเห็นผมอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นไฟล์ที่บันทึกมาในขนาด resolution เพียงแค่ Full HD แต่ว่ามีความคมชัดนะครับในระดับที่เรียกว่าเทียบเท่ากับ 4K เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับริ้วรอยบนใบหน้าของผมนะครับที่ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าเทียบกันนะครับในช่วงท้ายวิดีโอเนี่ยผมจะทำการเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆได้เห็นครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ setting การตั้งค่าแบบหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพของภาพนะครับที่เราบันทึกเนี่ยหรือว่าการทำไลฟ์เนี่ยมันสามารถที่จะให้ความคมชัดในระดับที่สูงมากๆเหมือนอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ได้แต่ว่ามันก็มี setting อีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำให้ กล้องเนี่ยบันทึกภาพมาแบบคุณภาพแบบ Full HD ซึ่งไม่ได้มีความคมชัดเทียบเท่ากันนะครับ การตั้งค่าทั้งสองแบบนี้จริงๆมันเป็น trick ง่ายๆซึ่ง Sony ไม่เคยบอกเราแต่ว่ามันก็เป็น trick ที่หลายๆคนอาจจะมีความรู้อยู่บ้างแล้วหรือว่าอาจจะใช้ setting นี้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่สังเกตตัวเองเห็นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตรวจสอบไปพร้อมๆกันแล้วก็แนะนำวิธีการตั้งค่าเพื่อให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะ record ภาพออกสู่ Recorder ภายนอกหรือว่านำภาพจากกล้องของเราเนี่ยไปทำการถ่ายทอดสดไปทำการไลฟ์แบบความคมชัดสูงเทียบเท่า Full HD ได้อย่างง่ายๆไปชมพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นนะครับไปที่การตั้งค่า Setting เมนูของเพื่อนๆนะครับไปที่รูปแบบของไฟล์ Format ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้เราใช้ codec แบบ XAVCS นะครับแล้วก็เป็น 4K นะครับก็ลองเลือกเข้าไปดูนะครับมันจะมี 2 รูปแบบนั่นก็คือเป็น 4K หรือว่าจะเป็น HD นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเลือกเป็น HD เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะบันทึกภาพแบบ Full HD ธรรมดาที่ Resolution 1920 x 1080 นะครับแต่ว่า เป็น 4K เนี่ยก็จะได้ภาพที่มีความละเอียดคมชัดขึ้นนะครับแบบ 4K มาใช้งานซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ Record ผ่านตัวกล้องห หรือว่าเราไม่ได้ทำการไลฟ์แบบ 4K นะครับ แต่ว่าไฟล์ format ตรงนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเลือกแบบ 4K เอาไว้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเลือกแบบ 4K เอาไว้นะครับ ที่ recording เนี่ยที่ frame rate ของภาพนะครับ เราก็เลือกเป็นที่ 25 เฟรมเนี่ยตามปกตินะครับ แล้วก็เลือกที่ 100 เมกะบิตเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มีความคมชัดความละเอียดที่สูงที่สุด ถัดมานะครับ ให้เพื่อนๆไปที่รูปกระเป๋ากล้องครับ แล้วก็เลือกไปที่โหมด HDMI setting นะครับ นี่ ก็กดเข้าไปครับ ตรง resolution ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้ครับ ว่าจะเอาเป็น 4K กับ 1080 หรือว่า Full HD ธรรมดา ให้เพื่อนๆเลือกที่ Full HD ธรรมดาเลยครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะปล่อยสัญญาณภาพผ่านพอร์ต HDMI นะครับ ที่มี resolution เพียงแค่ 1080 นะครับ แต่ว่าได้ความคมชัดในระดับ 4K เลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ setting แบบนี้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับว่ามันมีความคมชัดที่แตกต่างกันขนาดไหน ผมจะทำการทดสอบให้กับเพื่อนๆได้ชมเดี๋ยวนี้เลยครับ ว่าการ setting นะครับไฟล์ format เนี่ยให้มันเป็นแบบ Full HD กับ 1080 เนี่ย เวลาที่ output ผ่านสายสัญญาณ HDMI ออกมาแล้วนะครับ มันให้ค่าความคมชัดที่ต่างกันจริงๆ เดี๋ยวเรามาลองปรับตั้งค่ากล้องนะครับที่ไฟล์ format ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น XAVC แบบ HD นะครับ นั่นก็คือ resolution แบบ 1080 นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้มันมี bit rate ที่สูงที่สุดเลยนะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้เพียงแค่ 50 เมกะบิตเท่านั้นเอง ก็ลองปล่อยออกมาดูนะครับ แล้วก็ที่ค่า setting ของ HDMI นะครับ เราก็จะใช้ค่า setting แบบเดิมเลยครับ นี่ที่ 1080 แบบนี้นะครับ ภาพสัญญาณภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นไฟล์ setting นะครับแบบ 1080 แล้วก็ปล่อยสัญญาณภาพแบบ HDMI เนี่ยที่ 1000/80 เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับ สิ่งที่ผมสังเกตได้เลยนั่นก็คือเรื่องของริ้วรอยความคมชัดที่เกิดขึ้นอยู่บนหน้าผากของผมนะครับ ให้เพื่อนๆเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 ภาพนี้นะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงสังเกตเห็นถึงความแตกต่างระหว่างการ setting การตั้งค่ากล้องนะครับแบบ Full HD กับแบบ 4K เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะปล่อยสัญญาณภาพนะครับออกมาที่ผ่านสาย HDMI นะครับแบบ 1080 ก็ตาม หรือว่าแบบ Full HD เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเรา setting การตั้งค่ากล้องให้มันเป็นแบบ 4K เนี่ยตัวสัญญาณภาพที่ออกมา มันก็มีความคมชัดมากกว่าการที่เรา setting ตัวไฟล์ format นะครับให้มันเป็นแบบ 1080 ตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจในเรื่องของ technical term ว่ามันมีรูปแบบการทำงานของตัวกล้องเนี่ยอย่างไร แต่ที่แน่ๆนะครับเราสามารถที่จะบันทึกไฟล์วิดีโอนะครับ ผ่าน external monitor หรือว่า ทำ Facebook Live ผ่านกล้องของเราเนี่ยให้มันมีความคมชัดในระดับที่สูงได้ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องปล่อยไฟล์แบบ 4K นะครับ ออกมาผ่านตัวกล้องเลย หรือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป record ผ่านตัวกล้อง ให้มันมีตัวไฟล์ที่มันมีขนาดที่ใหญ่มากเกินความจำเป็นที่เราต้องการ เราก็สามารถจะมีไฟล์ที่มีความคมชัดสูงๆได้มาใช้งานนะครับ ซึ่งเทคนิคตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปทำ Facebook Live หรือว่าการไปทำการถ่ายทอดสดต่างๆนะครับ รวมไปถึงเราสามารถที่จะ Record ภาพผ่าน external monitor หรือว่าบันทึกภาพผ่านคอมพิวเตอร์เหมือนอย่างที่ผมทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ เราสามารถได้ภาพที่มีความคมชัดที่สูงมาก ๆ ในระดับ 4K โดยที่ตัวไฟล์เนี่ยมันก็มี resolution เพียงแค่ 1080 หรือว่า Full HD ธรรมดาเท่านั้นเอง แล้วมันก็จะมีไฟล์ขนาดที่เล็กมาก ๆ ทำให้สะดวกต่อการจัดเก็บพื้นที่ footage ของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เทคนิคเหล่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะนำเอาความรู้หรือว่าเอาเทคนิคอันนี้ไปปรับใช้ในงานของตัวเองกันดูนะครับ หวังว่ามันจะทำให้คุณภาพไฟล์วิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันก็มีความคมชัดที่สูงขึ้น แล้วก็ทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูมีคุณภาพมากขึ้น ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่หลายๆ คนอาจจะไม่เคยรู้ หรือว่าบางท่านก็อาจจะรู้แล้ว อยากที่จะมีส่วนเสริมอื่นๆมาแบ่งปันกันเนี่ยก็ทิ้งเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย วิดีโอนี้นะครับผมก็มาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆได้ชมประมาณนี้ ในวิดีโอต่อๆไปผมจะมี trick หรือว่ามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก ก็รบกวนติดตามกด Subscribe แล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ เกือบลืมบอกไปอย่างนึงนะครับว่าเทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับกล้อง Sony Mirrorless นะครับที่สามารถบันทึกวิดีโอแบบ 4K ได้ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sony A6001 เป็นต้นไปนะครับ 6001 6003 6004 6005 6006 นะครับหรือแม้แต่ A7 นะครับที่มันเป็นซีรีส์ที่ 3 ขึ้นมาเนี่ยหรือแม้แต่ A7R2 เนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะครับแล้วก็ลองไปตรวจสอบลองไปเล่นกันดูนะครับว่าเราสามารถที่จะบันทึกสัญญาณวิดีโอแบบ Full HD ธรรมดาเนี่ยให้มันมีความคมชัดเทียบเท่า 4K ได้เรียกว่าใกล้เคียงมากๆเลยทีเดียว ไปลองเล่นดูนะครับ